สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยน้องบ่พบบ่พอกับสาวแววตา channel พี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะ อยู่ในค่อนข้าง กำลังสิมืดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า เริ่มสิค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย หากะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะเวียกเฮือนเวียกซานแล้วหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวแววกะสิลงไปไถนาน้ำน้องบัดนี้ <laughs> สิลงไปไถนาน้ำน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นเข้ามาว่าอย่างอ่า ให้สาวแววถ่าย บรรยากาศแถวบ้านสาวแววเนาะแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ สาวแววก็เลยอ่ามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ กะเลาะลงไปให้หน้าพุ่นแหละน้องเพิ่นไถนาอยู่พุ่นเนาะอยู่เหนือพุ่นพี่น้องเอ้ย ไกลกันเติบอยู่ เฮ้ยเนาะ พากันไถนาบุญบินบุญบินอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะสาวแววนี่ก็บ่ได้เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเคยไถเทื่อนึงปีกายนี่แต่ว่าปีนี้ยังบ่เคยเนาะ ก็สิครั้งแรกเลยครั้งแรกของปีพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็สีเขียวงามอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าฝนตกลงมา ใบตองใบหญ้าเฮากะ กกไม้กกตอกเฮาก็งามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมาทางนี้ก็สิเป็นหัวเนาะแล้วก็ เป็นไร่นาเพราะว่าแม่เราสิขันให้งัวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยามแล้งอะไรก็ได้ ยังบ่ทันได้มีข้าวมีน้ำหว่านกล้า ก็เลยขันไว้เนาะพี่น้องเนาะให้งัวกินหญ้าอยู่ข้างในบ่ให้งัวคนอื่นเขาไปกินว่าแล้วก็ได้เนาะเพิ่นได้ออกพี่น้องเอ้ยจะได้ขอโทษขออภัยหลายๆถ้าเว้าลิ้นพันกัน สวัสดีสิขอปิ้งกล้องหลังให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศนำกันเด้อเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ ไร่นาเฮาก็จะคลองก็มีน้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนนี้ก็ได้ บางบ่อนก็มีบางบ่อนก็บ่มีพี่น้องเอ้ยไร่นาก็ได้ เพราะว่าน้ำมันก็ยังค่อนข้างเก็บบ่อยู่ปานใดเนาะเพราะว่าฝนบ่ค่อยตกเรื่อยบ่ค่อยตกทุกมื้อ ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ นาสาวแววก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านที่ เพิ่นรับชมเนาะ เวลาก็ติดตามสาวแววมาตั้งแต่สาวแววเปิดช่องอาจจะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ก่อนสาวแววก็สิ ถ่ายวิถีชีวิตเจ้าของพี่น้องเอ้ย ก่อนที่ได้เริ่มออกไป ถ่ายข้างนอกเนาะ นี่กะตัวนี้ถือว่าให้นี่เก็บน้ำได้อยู่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นน้ำดินแดงเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอยู่กับทางแดงพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นยังไถหุดมาแล้วเนาะ พอสาวแววก็ถือว่าเบาไปได้แล้วพี่น้องเอ้ยสองปีวันนี้เพราะว่าลูกได้ลูกชาย ไถซอยเพราะว่าน้องสาวแววก็ ใหญ่พอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อแม่ได้แล้ว ทางนี้ก็เป็นงัวสาวแววพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อ่า แม่สาวแววพ่อสาวแววเพิ่นสิขังไว้ทางนี้เลยนะพี่น้องเนาะ ให้กินหญ้ากินตองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าซัมนี่ก็พอดีดำได้พี่น้องเอ้ยนะซัมนี่ พอดีดำม่วนเลยนี่ เริ่มลงไห้ลงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย การงาน <laughs> การเงิน ช่วงนี้ถือว่าใช้เงินหลายพี่น้องเอ้ยเนาะลงนาซื้อน้ำมูกน้ำมันซื้อปุ๋ย เวลาก็ซื้อ แนวฉีดคงฉีดเข่าเนาะถ้ามีเงินพี่น้องเอ้ยในใจก็อยาก ซื้อแนวฉีดเข่าให้เข่างาม บ่ให้แมงไหม้มากัดมากินเนาะอะไรก็ได้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางบ้านสาวแววเด้อนี่เนาะ อยู่ฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยแถวชนบทเนาะ บ้านสาวแววก็ถือว่ายังเป็นชนบทอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะ ให้เฮ็ดนาทางไป ก็ถือเป็นทางแดงอะไรก็ได้ทางเข้าบ้านก็ได้ น้องคนยังไถนาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> รถอีต๊อกพอสาวแววกะจักสิฮอดมื้อใดพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย รถอีแต๊กก็ได้เฒ่าแล้ว รถอีแตนเท่าก็ได้ เดี๋ยวก่อนแถวนี่มันจะมีเห็ดเพาะเนาะพี่น้องเนาะยังยังบ่ทันได้ออกดอก เดี๋ยวสเวียสิมาส่องเบิ่งเห็ดเพาะกันที่เคยออกเนาะ สิมีคันนาอยู่คันหนึ่งพี่น้องเอ้ยสิมักมีเห็ดเพาะออก ไห้นี่ถือว่าใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ยกับไห้นี่ ถือว่า ไห้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ดำเบิดมือเลยไห้เดียว เพราะว่าดำซ่าแน่ <laughs> ยังเหลือประมาณจังไห้เนาะไห้นายังไม่ทันได้ไถนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เหลือหน้าหกไห้พี่น้องเอ้ยทางนี้ เดี๋ยวก็สิเข้าไปไถอยู่ใน กี้สิมีเห็ดเพาะออกน้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยตะกี้เคยได้หลายหลาย เดี๋ยวนี้หลายปีแล้วไม่ค่อยออกเลย คือสิเบิดแล้วล่ะ อยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ถือว่าอยู่เพื่อนเบิดมือเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกนำพ่อนำแม่ สาวแววก็เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านแม่เพิ่นก็มาแต่หาเฮ็ด หาก็มาแต่หาเฮ็ดแต่ก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เป็นหน่อไม้เนาะได้หน่อไม้หม้อหนึงพี่น้องเอ้ยมาต้มจ้ำแจ่วเนาะ สาวแววก็เฮ็ดธุระเวียกบ้านเวียกเฮือนแล้วก็เลยลงมาหาน้อง เพิ่นไถนานะพี่น้องเนาะ ก็สิลองมาไถนาอีกในปีนี้พี่น้องเอ้ย สาวแววก็ได้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือแนวใด พี่น้องเอ้ยลูกสาวไร่สาวนาเนาะยามไร่ยามนานี่ก็ ขี้ตมขี้พง อาบหน้าอาบตาเฮ้ยน้องเพิ่นไล่คุกเนี้ยพี่น้องเอ้ย หาหยัง เครียด ไล่คุกเครียดแถวนั้นไปจัก
ได้ยังไงวะ
เอาเคลื่อนลงมานี่ มันอยู่ในขี้ตมบ่ หาเบิ่งดีแถวนี้เด้ ไล่คุกเขียดว่าซั่น
เฮ้ย
เอาสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดี
โอ้ยอยากอายกล้องนะพี่น้องเนาะน้องสาวแววผู้นี้
กูเห็นเฮ้ย
หาเบิ่งดีๆดู
ไม่เห็นปะ
เขียดตัวหนึ่งพอปิ้งคักใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่ใครอ่ะ
เขียดไม่ไข่บ่ แต่ก่อนนี่ไทยพูดหน้านี่โอ้มีเขียดเชียวๆพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นเลย
เริ่มเบิดไปเบิดไปแล้วบ่ค่อยมีปานใดเลย คือเขียดไม่ไข่เวียนแถวนั้นบ่หาบ่อยู่ทางน่ะ บางน้ำบ่ขุ่นนะ
โอ้มามานี่
มอนี่ มันก็ไล่ไปพูดแล้ว
โอ้เกิดที่ไหนบ่ได้ครับ เห็นไหมเห็น
หาเบิ่งดีๆดู
เห็นไหม เห็นไหม
เขียดพี่น้องเอ้ยเนาะน้องคนไทยหน้าเลยเห็นเขียด เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน คุณลงมานี่เพิ่นเอาบ่เห็นเลย เขียนไม่ใคร พี่น้องเอ้ย ไห้นี่สาวแววกะ ไหนน้องคนไทยวิกกอันนี้ก็เนาะแต่สิลองไทยพี่น้องเอ้ย น้องคนนี้ก็นั่งซะเมื่อยเอ้าแมงยังนี่พี่น้องอันนี้ตอมกล้องข่อยนี่ น้องคนนี้ก็นั่งซะเมื่อยเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยพัดกัน พัดกันครับพัดกันไทย ใส่มุมเลนนี่แล้วพี่น้องผู้นี้งาม ทีนี้ก็เท่าเดิมเนาะน้องสาวแววพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีไหมไหม
สบายดี
เออตัว นี่เป็นน้องไซล่าเนาะพี่น้องเนาะหากะ ขับรถไถนาแล้วเปลี่ยนกันกับอ้าย
เรื่องวะ
เหลือจังไห้เริ่ม เหลือตอนนี้
เหลือหกให้
พวกไงทางไหนทางในเพื่อนนะ
เจ็ดให้ทั้งในนี่
มืออื่นแล้วมืออื่นเนาะ
มื้อนี้แล้ว
เอามือนี้เลย นั่งอ่าเบิ่งไถนาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นอาจจะบางบอนเพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ดคือทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะหยอด หรือว่าใช้รถดำเลยพี่น้องเอ้ย หมูรถก็ได้โอ้ยรอดอยู่ว่ารถก็ได้ รถก็สิรอดอยู่บ่ปีนี้ คือไปบ่อยากเป็นใช่ไหม
กลัวกลัววะ
ไถไถนาแล้วแล้วก็ก้ายาวพี่น้องเอ้ยฝนตกลงมาก็ดำเลยบัดนี้ แต่ว่า น้ำมันนี่สิว่าเบิดหลายพี่น้องเอ้ยเรื่องน้ำมูกน้ำมันนี่ บางคันกินน้ำมันหลายบางคันก็บ่กินน้ำมันหลายพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ยี่ห้อเนาะ กับการใช้งานของเรา อยู่ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยไถนา เป็นผู้บ่าวผู้แพ้วกับไถนาบุญบินบุญบิดแล้ว ยามไถให้ไถนาก็ได้ ซอยพ่อซอยแม่ แล้วสาวแววสิขอไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้เพิ่นไทยก่อน ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปนะ
เอาเนาะบัดนี้เนาะก็ เฮ็ดดีเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ยังยัง
หน้าพี่เต้า
เห็นไหม ไทยกะ โอ้ โอ้ย จัดจัดจัดนะ
จอดได้จอดได้
โอ้เดือ เอา
โอ้เดียวไว้ไม่ยังคือเป็นแท็กซี่อันนี้ พี่น้องไอ้หูเนาะ ยังเป็น ว่ามันคือบ่ไปตามมันบ่ดำ ดำ คือบ่ไปตามคลอง บ่เป็นอะไรคือบ่ไปตามคลองคือหมู่นะ หมู่เคยไปตามคลองได้ซะ
ครับเอาเว้ย
บ่ครับอยู่
ฮะ
มันคือบ่เซิงนะ
ฮะ ไอ้ของเร่งเลย
มันบ่เฮ็ดคือเซิงมา อะไรหมู่เฮ็ดคือเซิง อันนี้เหรอค่าจังใดก็บ่ถือจักเทื่อ คือว่าเบิ่งเพิ่นไทยนี่คือว่าบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยแบบว่าไทยเองคือว่า ยากแท้ยากว่า ไปทุกที่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไถนะ คลิปนี้พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ไถนะซำนี้ก็เมื่อยเลยเนาะ ใส่สามสองสามรอบนึงกะ เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ไปเชิญสิ ใส่วัดมือเว้นคือเพิ่นเนาะ ก็อีอย่างก็บ่เคยแน่ แต่ว่าจะว่าพี่น้องมาเบิ่งหนองสาวแววที่ปล่อยปลาตัวใหญ่ๆนั่น บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สาวแวว ปล่อยปลาอันในค่ำเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นติดตามสาวแววแต่ต้นอาจจะฮู้เนาะ ตอนนั้นน่ะสาวแววปล่อยปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็นปลาไข่นี่แหละ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย น้องนี่ยังบ่ทันได้ปล่อยปลาเพิ่มนะพี่น้องมีแต่ปลาเก่าแต่ก่อนพู้นมันบ่ค่อยใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาในค่ำสาวแววปล่อยนั่นบ่เห็นเลย ถ้าไปอยู่เจใดหรือว่าคนรักบ่หรือไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นเลย ตอนนี้กับบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้อง ตะเว้นก็เริ่มนับมอจอจันลงมาแล้ว หน้าก็ยังอยู่ประมาณหาหกไห้พี่น้องเอ้ย โชว์สเต็ปการไถนานี่บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยสาวแววนี่ ตอนนี้กำลังสิแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็เลยหมักไทยมันก็เลยบ่นี่ปานใดเนาะ เจอจากคลองไทย เวลางูรถก็ยาก โยโยโย ยังเห็ดโพดเจาะอยู่นี่ สำเร็จไปให้หนึ่งพี่น้องเลย ขึ้นต่ออีกให้หนึ่งบาทนี้ โอ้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  นี่น้องชายหลานะน้องชายกลาง ครอบครัวสาวเรามีพี่น้องกันอยู่สามคนนะพี่น้องเนาะ มาปีนี้ที่เพิ่นกันใหญ่เบิดแหละ ผู้นั้นน่ะขี้อายพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยเข้ากล้องน้ำดอก สงสัยซะเมื่อยเนาะเมื่อยพี่น้องเอ้ย อืม หมุนคักให้กว่าหมูแท้ คือสิไปให้นั่นต่อ ตอนนี้เนาะสาวยาก็นั่งเศร้าเมื่อยกับพี่น้องเอ้ยไถนาสองสามรอบก็เมื่อยเป็นหลายเติบ เขาบ่เคยไถแล้วก็เขาเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะรถมันก็ถือว่าหนักพอสมควร เวลาเห็นหมู่ไถหรือว่าน้องคนไทยนี่ คือสิเบาเลยคือสิแบบบ่อ่าจังไดมันสิบ่เกะๆกะๆนะพี่น้องเนาะ คือสิแบบว่ามันไปตามเลยหั้นนะมีแต่เฮาเลี้ยวเลี้ยวนี่บ่เลยพี่น้องเฮาต้องได้เลี้ยว แล้วก็สำหรับผู้ที่บ่เป็นเนาะต้องคือกิจกรรมเลี้ยวตลอดเลยพี่น้องเอ้ยแต่มันบ่เซิง จากคลองที่เฮาสิไถหั้นนะพี่น้อง คือสิว่าไถ ไถไปเลยนะพี่น้องเนาะมาตุมาตะไปเพราะว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย บ่คือผู้ชำนาญเนาะ น้องชายเป็นไทยพี่น้องเอ้ย แต่แต่ว่าพ่อเพิ่นเอาบ่นักปานใดสองปีนี้ตั้งแต่น้องยังน้อยไถรถไถบ่เป็นนี่ โอ้หนักหลายพอสาวแววปีอ่าที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ลูกน้อยนะ เพราะว่าการกับรถกับรางรถไถนี่หนักหนึ่งมาไถดำ ตอนแรกๆก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยไถฮุดเนาะต่อมาก็ไถดำ พี่น้องเอ้ยเนาะไถดำ ถือว่าหนักเด้พี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดกับรถกับรางบางเทื่อเนาะสาวแววไปเฮ็ดนาอีกหน้าหนึงนะพี่น้องนาอยู่ไกลเด้นาสวนมันนะพี่น้อง รถตอนนั้นน่ะดินมันโลมเนาะเพราะว่าหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮารุดเบิก เฮ็ดไร่นาเนาะเป็นเป็นป่าได้ตะกี้พี่น้อง มันแต่ดินมันก็ยังบ่นั่นนี่ปานใดดินมันวอมพี่น้องเอ้ยเนาะดินมัน มันสิฮ้องว่าเพิ่นสิฮ้องว่าดินจังไดเนาะแบบดิน ดินโลมพี่น้องเอ้ยเนาะ รถลงไปนี่ค่าเป็นครึ่งตีนรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าแล้วก็ได้ครึ่งยางรถเลย ครึ่งตีนรถเล็กนี่พี่น้องเอ้ยเนาะครึ่งหนึง
น้ำก่อน
พักกินน้ำก่อน
มันมอนดิ
<laughs> ครึ่งหนึงเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพื่อที่ได้ไถนาแล้วเพื่อที่ได้ดำนี่บ่แม่นง่ายไถนาขาดนานะพี่น้องเนาะ โลมพี่น้องเอ้ยโลมแห้งแล้วก็ได้พากันงัดขึ้นเนาะ งัดขึ้นขุดขึ้นพี่น้องเอ้ยรถไถก็บ่แม่นของง่ายๆอยู่นานั่นนะพี่น้องเอ้ยลำบากแฮงนานะ
ไปเปลี่ยนนะมัน
พอเฮาเฮ็ดมาสองสามปีนี่ก็ไคแน่
วัน เอาใส่รถ บอยังไม่
พอเฮ็ดมาสองสามปีนี่มันก็สิดินมันก็สิแแน่พี่น้องเอ้ยก็สิไคแน่ <laughs> หิวน้ำแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าในการเฮ็ดกับรถกับรางรถไถนี่ผู้ใดไถน่ะสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะมันสิเมื่อยส่ำใดพี่น้องเอ้ย ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยโอ้ยพ่อสาวแววแม่สาวแววจนจ่อยพี่น้องเอ้ย คือพ่อสาวแววแฮงจ่อย <laughs> เพราะว่าอ่าเฮ็ดกับรถกับรางเนี่ยมันสิหนักอยู่แล้วเนาะหนักกว่าผู้หญิงพี่น้องกับผู้ชายมื้อเสือกับป้านคันไร่คันนาคันนาเป้คันนาเปเนาะพี่น้องเนาะคันนาเปกับป้านขึ้นคูนขึ้น ให้สูงพี่น้องเอ้ย เพื่อน้ำกักขังน้ำให้อยู่ว่าแล้วก็ได้เนาะ ไปเฮ็ดนาอาจจะฮู้พี่น้องเอ้ยบางคนเพิ่นก็เคยเฮ็ดนาแต่ยังน้อยเนาะ เอฟ ซี ใหญ่มาก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดแบบว่าไปทำงานทำการหรือว่าเพิ่นเปลี่ยนจากเฮ็ดนาเปลี่ยนเป็นแบบ หาเงินอย่างอื่นและซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ พี่น้องเอ้ย คืออ่า ทางบ้านสาวแววคำผู้ใดบ่เฮ็ดนาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ยากเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขามันบ่อยากคุ้มกินราคาข้าวซุมื้อนี้มันแพงพี่น้อง สอบละหกเจ็ดแสนเนาะพี่น้องเนาะสอบละพันพันปลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางเทื่อเนาะหนึ่งมาคนที่แบบว่าบ้านๆแบบเฮานี่เฮาบ่ได้มีแบบว่าเวียกงานอีหยังหั้นนะพี่น้อง เวียกงานเป็นอ่าว่าได้จังไดคงที่หั้นนะพี่น้องเนาะบ่คือเพิ่น ที่ว่าเฮ็ดเวียกในภาคในรัฐเนาะพี่น้องเนาะได้เงินเดือนแต่ละเดือนจึงแบบว่าเฮ็ดเวียกคงที่หั้นนะพี่น้องเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำก็สิ ไปแน่ได้เงินแต่ละเดือน <laughs> ถ้าแบบเจ้าไร่เจ้านาเฮาแหละบ่อ่าได้เฮ็ดนาแหละสิเปลี่ยนหาเงินแนวอื่นไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็คือแบบ บ่แน่นอนนะพี่น้องมันบ่ถาวรหั้นนะ ถ้าว่ามันมีอ่าเวียกงานเฮาแบบว่า เฮาว่าแล้วก็เฮ็ดหยังก็ตามก็เพียงแต่แบบว่า กะว่ามันกุ้มเฮาหั้นนะพี่น้องเนาะก็ใครแน่ถ้าคือทางคือสาวแววนี่โอ้ยถ้าบ่เฮ็ดนานี่ ตายลูกเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ครอบครัวสาวแววนี่เนาะอยู่ได้นำเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ก็ได้ เนาะก็อดทนไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเมื่อยจำใดก็ สู้ไปเนาะเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่มีนาแฮงกะเต็กพี่น้องเอ้ยผู้ลางคนนี่อยากเฮ็ดนา อยากเฮ็ดนาแฮงแฮงแต่ว่าบ่มีนาให้เฮ็ดเนาะ
นั่นเองเหรอให้คักว่ะเดี๋ยวเรากัน
พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่นาทงนี่เนาะนาทงที่สาวแววอยู่นี่แม่สาวแววบอกว่า
เดี๋ยวสองแล้ว แล้วก็ดูครับคุณเป็นผู้พี่นะ
ให้นาน้อยๆสิบปลายให้บ่ฮอดสิบให้ซ้ำ แม่สาวแววว่าแต่ว่าให้น้อยๆพี่น้องเอ้ยสาวแววก็เกิดตอนนั้นโอ้ <laughs> สาวแววก็ทันอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนั้นมันอยู่ที่ป่าแถวนี้พี่น้อง ป่าใกล้สาวแววแถวนี้น่ะเป็นป่าเบิดเลยถ้าวางสาวแววนั่งนี่พี่น้อง เป็นป่าเบิดเลยเป็นป่าเพกป่าเพกนี่คือเฮาขุดยากที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเอาออกเนาะเป็นป่าเพกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยเนาะสาวแววก็ยังเกิดทันอยู่เลยก็พากันซาวพากันขุดพี่น้องเฮ็ดไร่นา แบบบ่ได้มีแบบรถเบิกเบรกคือติคือเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเนาะแต่กี้คือคำสิมีก็มันหายากเลยก็ราคาก็สิแพงพี่น้องจ้างเพิ่นเนาะ พากันอ่าขุดกับน้องนี่ น้องสาวแววนี่เนาะกับพ่อกับแม่พี่น้องพากันขุดพากัน ทางเฮ็ดไร่นาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้มาเป็นไร่นาเป็นเศร้าสามสิบไร่นี่บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอ้ย ผ่านมานี่โอ้หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยนามันก็เลยแบบคือเฮาเฮ็ดแต่โดนเนาะ ตะกี้น่ะสาวขุดไปขุดมาก็ได้อึ่งได้เขียดพี่น้องเอ้ย น้ำปลาเพกเนาะตะกี้มันสิมีอ่าดินทรายแถวนี้พี่น้องบางสาวแววขุดหนองหั้นเด้
โอ้ยก็เริ่มเริ่มแยกนะ
ได้ขวยขวยอึ่งตะกี้มันก็สิหลายพี่น้องเอ้ยอึ่งแต่ข้าวตะกี้ก็สิหลายเนาะมันสิมีขวยอึ่งพี่น้องเอ้ยขุดไปขุดมาก็ได้อึ่งข้าวนำ
ลองมาขี่เด้อ ลองมาขี่ น่ากลัว
ตอนนี้ก็ น้องเพิ่นก็สิบุกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
นั่งก็
บุกให้แล้วเบิดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่าเวลาก็น่าสิตกอยู่ประมาณ
นั่งขึ้นป้ายออก
ห้าโมงสิเข้าหกโมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งอ่ะ
แต่นาก็ยังเหลืออยู่ประมาณห้าหกไร่ น้องสาวแววว่าสิบุกให้แล้วมื้อนี้ก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยบางมื้อน่ะสิเพิ่นเฮ็ดแต่จนค่ำ เจ็ดโมงแปดโมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าอยากให้มันแล้วไวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะได้ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นเนาะ กะจึงใดกะสาวแววกะคลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมีแต่พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตรงไร่ทงนาไถไร่ไถนานะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าสาวแววผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะบาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่มักสาวแววเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็ว่า สาวแววเว้าหลายเว้าเยอะเนาะจึงใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เฮ็ดบ่ถึกมุกถึกใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ว่า พี่น้องเอ้ยผู้น้องสาวแววเฮ็ดจังบัดนี้มาขึ้นนำกันผู้ โอ้โธ่ เฮงอ่านับมือนับตลกเนาะพี่น้องเนาะ พากันขึ้นพี่น้องเอ้ย นั่งใหม่ก่อนเพราะว่ามันมีมุดพี่น้องเอ้ย พากันขึ้น ขึ้นนะ ขึ้นรถไถแฮงมันบ่หนักบ่ ระวังตกเด้อ ดื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะเคยอะไรล่ะซุเพิ่นก็ได้เนาะ ปึ๊บ ปีนกล้องมาใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ปึ๊บปึ๊บขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ กะมีได้เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่ ว่าบ่อันนี้ปานใดเนาะเพราะว่าสาวแววว่าสาวแววเว้าหลายหั้นนะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะสาวแววก็ถ่ายคลิปก็เว้านำแหน่หั้นนะเนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่เว้าก็ มันก็จักสิว่าจั่งใดเฮาเป็นนิสัยจั่งซี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าสิเฮาปรับเปลี่ยนแบบ อ่าให้เว้าน้อยมันก็คือบ่ ยากมันเป็นไปยากหั้นนะพี่น้องเป็นคนเว้าหลายอยู่แล้วหั้นนะ จังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่ว่าบ่มักในการเว้ากันจาของสาวแววเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้สาวแววก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้เนาะ คลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยสาวแววก็มาถ่ายให้ถ่ายหน้าหรือว่ามาเบิ่งน้องถ่ายหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะและท้ายคลิปนี้จะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะ อยู่มั่นขวัญยืนเด้อร่ำรวยเงินทองพี่น้องเอ้ยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะให้เวียกงาน เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปให้ได้เงินร่ำเงินเดือนสูงๆหลายๆเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้คลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย